สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้พูดถึงดาราหนุ่มท่านหนึ่งที่โดนปลดกลางอากาศ เพราะเนื่องจากอดีตเคยบูลลี่ผู้อื่นค่ะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ เราเคยพูดถึงวงการกีฬาที่บูลลี่คนอื่นเลยทำให้ถูกแบนไปอย่างไม่มีกำหนด วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการที่ดารานักแสดงที่มาบูลลี่คนอื่นนะคะจนทำให้ถูกปลดกลางอากาศค่ะ และเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของจีซูนั่นเอง เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวไปฟังสรุปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับจีซูกันก่อนดีกว่า จีซูก็คือนักแสดงชื่อดังที่เกาหลีใต้อายุ 27 ปีค่ะ หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขานะคะ เพราะเนื่องจากว่าเขาเคยแสดงเป็นองค์ชาย 14 เรื่อง Moon Lover นั่นเองค่ะ หรือชื่อไทยก็คือข้ามมิติลิขิตสวรรค์ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นซีรีส์ออกแนวย้อนยุคหน่อยๆค่ะ ตอนนี้จีซูก็ได้มีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะที่กำลังออนแอร์อยู่ทางช่อง KBS2 แสดงคู่กับ kim so hyun ค่ะ และเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่อง River Where the Moon Rises นั่นเองค่ะ ล่าสุดตอนนี้เพิ่งออกอากาศไปได้เพียง 6 ตอนเท่านั้นค่ะ เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ได้มีคนออกมาเปิดประเด็นเกี่ยวกับจีซูในโลกออนไลน์ และเขาก็ได้เล่าว่าจีซูนะคะ เป็นหัวโจกในการที่จะบูลลี่คนอื่น โดยใช้ความรุนแรงทำลายร่างกายและจิตใจหลายๆคนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงม.ต้น ช่วงนั้นอยู่ในปีพ.ศ. 2549 ถึงปี 2550 หลังจากที่มีคนออกมาเปิดเผยว่าจีซูเป็นหัวโจกในการบูลลี่คนอื่นนะคะ ก็มีหลายๆคนออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริง แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆที่จีซูเป็นคนบูลลี่ต่างๆค่ะเช่นถ้าคนในแก๊งของจีซูไม่พอใจใครก็จะยกพวกไปรังแกแล้วก็ไปรังควานไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ แล้วก็มีการขว้างปาอาหารใส่เด็กนักเรียนหลายๆคนนะคะ จนบางคนเนี่ยทำให้เสื้อผ้าเลอะเทอะไปหมดทั้งตัว ถ้าตัวจีซูเองไม่พอใจใครนะคะ สั่งให้คนอื่นไม่คุยด้วย แต่ถ้าคนอื่นไม่ทำตามเนี่ยก็จะลงโทษเขาค่ะ และก็มีพกปืนบีบีกันไปโรงเรียนอีกด้วย และเอามายิงเล่นเพื่อความสนุกสนานค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าปืนบีบีกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างเจ็บเลยทีเดียวเมื่อโดนยิงใส่ เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดป้องกันกันค่ะ แล้วก็มีไถเงินเพื่อนด่าทอเพื่อนสาปแช่งพ่อแม่ของคนอื่นๆนะคะ สูบบุหรี่ฉี่ใส่ถังขยะ แล้วก็เรียกเพื่อนมาตบเวลาที่ตัวเองไม่พอใจ นอกจากความรุนแรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีคนออกมาแฉเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศด้วยค่ะ มีคนออกมาแฉว่าจีซูมีอะไรกับเพื่อนผู้หญิงหลายๆคน แล้วก็ชอบเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง จากเมื่อมีอะไรกันแล้วก็ทิ้งเธอไปค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังบังคับให้ผู้ชายเนี่ยช่วยตัวเองแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ และก็ยังมีการล่วงละเมิดทางเพศอีกหลายๆอย่างนะคะ และก็ถ่ายคลิปแบล็กเมย์เอาไว้ค่ะ หลายๆคนที่เป็นเหยื่อนะคะ ก็ออกมาเล่าความรู้สึกของตัวเองว่ารู้สึกเจ็บปวดมากๆเลย เวลาที่เห็นจีซูแสดงแล้วก็มีคนรักเขาเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วมันต่างกับที่เขาได้เจออย่างสิ้นเชิง และก็รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากที่เห็นคนอื่นๆรักเขา ซึ่งหลังจากที่มีคนนะคะออกมาแฉอย่างนี้ทำให้แฟนคลับหลายๆคนนะคะ ก็ตกใจเลยละสิว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ได้นะคะ หลายๆคนก็เลยเรียกร้องให้ทางสถานีโทรทัศน์ KBS2 นะคะ ให้ปลดจีซูออกจากซีรีส์เรื่องนั้นในทันทีค่ะ ซึ่งทาง KBS2 นะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็เลยรีบเรียกประชุมด่วนในทันทีค่ะ และหลังจากเรื่องนี้นะคะ กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตัวจีซูเองนะคะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจออกมาโพสต์รูปจดหมายที่จีซูเขียนด้วยตัวเอง เป็นจดหมายขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆ ในจดหมายเนี่ยจีซูก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น และก็บอกว่าขอโทษกับทุกๆคน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดและอยากจะขอโทษกับคนที่เจ็บปวดจากการกระทำของเขาค่ะ นอกจากนั้นนะคะจีซูก็ยังได้บอกว่าตอนที่เขามีชื่อเสียงเองเนี่ยเขาก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเกี่ยวกับอดีตต่างๆของเขา และก็รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยทำให้สถานีโทรทัศน์และก็สังกัดของเขาเนี่ยเสียหายเป็นอย่างมาก และโพสต์นี้ของจีซูนะคะ ก็ได้มีคนไปต่อว่าเป็นจำนวนมากถึงหลักแสนเลยทีเดียว และล่าสุดนะคะทาง KBS ก็ได้ปลดจีซูออกจากซีรีส์ในทันที ถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะคะจะถ่ายไปแล้ว 95% ก็ตาม หลังจากนี้นะคะทางสถานีก็จะหานักแสดงคนอื่นมาเล่นแทน ทราบข่าวว่าได้ทาบทามนาอินอูพระรองจากมิสเตอร์ควีนนะคะ มารับบทเป็นพระเอกแทนจีซูค่ะ แต่ดราม่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะคะ มีทีมงานกองถ่ายนะคะ ก็ได้ออกมาแฉจีซูอีกเช่นกันว่าตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ถ่ายทำละครมานะคะ จีซูนิสัยแย่มาก ทางทีมงานได้บอกว่าจีซูเองเนี่ยตอนที่มากองถ่ายก็ไม่เคยทักทายไม่เคยสวัสดีใครเลย และก็ใช้งานผู้จัดการเยี่ยงทาสเลยทีเดียว แถมถมน้ำลายและก็ทิ้งก้นบุหรี่ไปทั่ว แต่เมื่อเวลาอยู่ต่อหน้าผู้กำกับนะคะ ก็จะเป็นคนละคนกันเลยค่ะ ทีมงานคนนี้นะคะ ก็ยังยืนยันอีกว่าจีซูที่เราเห็นภาพลักษณ์ที่ออกผ่านทางทีวีเนี่ยความจริงแล้วไม่เหมือนกับตัวจริงเลยแม้แต่น้อย ล่าสุดก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่านาอินอูจะมารับบทเป็นพระเอกแทนจีซู ซึ่งนาอินอูเนี่ยก็เคยเป็นพระรองเรื่อง Mr. Queen มาก่อนรอติดตามผลงานของนาอินอูได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะทาง KBS ก็ยังแถลงอีกว่าสุดสัปดาห์นี้นะคะ จะไม่ฉาย rerun เรื่องนี้ค่ะ ตอนที่ 7 และ 8 นะคะ จะพยายามเอาฉากที่จีซูอยู่ในเรื่องนี้นะคะ ออกให้ได้มากที่สุด และหลังจากนั้น EP ที่ 9 เป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีนาอินอูมาเป็นพระเอกแทนค่ะ และล่าสุดทางสังกัดของจีซูก็ได้ออกมาแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะ ว่าเรื่องการที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องที่จีซูไปล่วงละเมิดทางเพศคนอื่นเนี่ยไม่เป็นเรื่องจริง เพราะจากที่จีซูได้ออกมาขอโทษนะคะ จีซูไม่ได้พูดถึงเรื่องการละเมิดทางเพศแต่อย่างใดทั้งนี้นะคะ ทางสังกัดเองก็จะตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความมั่นใจค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ คนที่ออกมาแฉจีซูคนหนึ่งก็ได้ออกมาสารภาพเกี่ยวกับเรื่องการที่จีซูไปล่วงละเมิดทางเพศคนอื่นนะคะ ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใด เป็นการผสมโรงเพียงเท่านั้น และล่าสุดนะคะ ทางตัวจีซูเองก็ได้ถูกปลดออกจากงานต่างๆ และตัวจีซูเองก็ตัดสินใจเข้ากรมเพื่อที่จะไปรับใช้ชาติตามกฎหมายค่ะ ส่วนเรื่องการที่มีคนออกมาผสมโรงนะคะ ขอบอกว่ากฎหมายของเกาหลีแน่นอนมากค่ะ ไม่มีการยกกระเช้าไปขอโทษแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ากฎหมายของเขาเอาจริง และนี่นะคะก็คือสรุปดราม่าพระเอกชื่อดังที่บูลลี่คนอื่นจนถูกปลดกลางอากาศค่ะสำหรับใครที่ชอบสรุปดราม่าแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ